แพะกิตติพัฒน์ฟาร์มเอาดู อร่อย ดาวเรืองกินอะไรกับคำถามยอดฮิตดาวเรืองจะกินอะไรดาวเรืองจะกินอะไร ระหว่าง กล้วยน้ำว้าเหนียวนิดหน่อยนุชลูกนี้เหนียวนิดหน่อย เหนียวไหมมาดูดิ เหนียวไหม บอกท่านผู้ชมทางบ้านไป หวังหวังมังมังหวังหวังมังมังเหนียวนิดหน่อยเปลี่ยนลูกไหม เปลี่ยนลูกหน่อยนุชลูกเมื่อกี้มันเหนียวเกินไป
ขอชิมอีกลูกได้ไหมนุช
ไม่เดี๋ยวชิมลูกนี้ว่ามันเหนียวไหมอ่ะลองดู ดาวเรืองสตรอเบอรี่อบแห้ง โอ้ย อันนี้กรอบนุชอันนี้กรอบมาเมมาเม อันนี้กรอบนี่สตรอเบอรี่อบแห้ง โอ้โหกรอบ ลอยเลยสตรอเบอรี่อบแห้ง โอ้โห เลยอ่ะ งั้นลองเป็น
ข้าวเกรียบป่า
ข้าวเกรียบปลา โอ้โหมาดูใกล้ๆฟังเสียงเอ้า โอ้โหเอาไปวางมั่ง ดู เป็นการทดลองในหลายๆรูปแบบว่าแพะจะกินอะไรให้เห็นตัวมันด้วยแพะกิตติพัฒน์ฟาร์มเอาดู อร่อย ข้าวแตน
ของโปรดเลยนุช
ไหนลองดู โอ้โห เอา โอ้ย มาดูใกล้ๆจะได้แบบเรียวช็อต แซ่บ หรือจะเป็น vegetable ทอดโดยไร้น้ำมัน แตงกวา ชิ้นนี้อร่อย อันนี้ล่ะ
และดิ
มันม่วง โอ้อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน หรือจะเป็น สับปะรดเหรอดูดิ โอ้ยอร่อยนุชอร่อยชิ้นนี้อร่อยอร่อย
กระเจี๊ยบหน่อยกระเจี๊ยบหน่อย
อันนี้หน่อยแก้เลี่ยนตัดเลี่ยน วิธีกระเจี๊ยบนี่นะครับกระเจี๊ยบตัดเลี่ยน <laughs> โอ้ยอร่อยจัง บำรุงวิตามินด้วย
แครอท
ว้าว
ขนุน
สักหนึ่งชิ้นแล้วกัน ชิ้นสุดท้ายกัดแบบเฟรนช์ฟรายด้านข้างดู โอ้ยอร่อย แล้วพบกับดาวเรืองจะกินอะไรใน EP หน้าอยากจะให้กินอะไรแบบไหนที่คิดว่าอร่อยที่สุดคอมเมนต์เข้ามาเลย ดูกับดาวเรืองจะกินอะไรสัดส่วนส่วนส่งของเรานี่เป็นไง ดาวเรืองจะกินอะไรสปอนเซอร์เข้าได้เลยนะครับอยากให้มีอะไรอร่อยๆกิน อู้อร่อย ฝากติดตามด้วย ถ่ายมันใกล้ๆดี เห็นชัดปะใกล้ๆปะ
ชัดชัด
ไปว่ามา ไปว่านี่ไปว่านี่ของหนูนี่
เอาไว้ให้น้องออมด้วย
อ่ะกินไหมกัน ว่ากินไม่เป็น แล้วเจอกัน